บอก
ก็ขับฮาร์เลย์ด้วยแล้วก็มอเตอร์ไซค์ทั่วไปก็ขับไปจ่ายตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขับอยู่ใช่
เราเราสายซิ่งไหมคะ
ก็เพราะไม่ซิ่งมากค่ะก็เอาความปลอดภัยเป็นหลัก
แว้นบ่อยไหมลำไยแว้นบ่อยไหม
อ่าถ้าช่วงนี้ไม่ค่อยค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงว่างก็จะมีบ้างแต่ว่าถ้าเกิดขับมอเตอร์ไซค์ตามจ่ายตลาดเนี่ยก็คือเรื่อยๆค่ะใช่
แล้วแล้วคันใหญ่ๆล่ะคะเวลาขับมันต้องควบยังไงเออความแบบ
ต้องควบยังไงเออ
มันก็มันมันหนักค่ะมันก็อาจจะต้องแบบว่าเอ่อ ควบควบคุมแบบช่วงเวลาเลี้ยวเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเป็นคนตัวเล็กด้วยก็อาจจะต้องแบบอาศัยการแบบว่าฝึกให้ชินนิดนึงก่อนที่จะออกถนน
แต่ว่าไม่ได้เอออันตรายอันตรายล้มรถล้ม
หนูว่าขับมอเตอร์ไซค์มันต้องอยู่ที่ใจอะตัวเล็กแล้วอยู่ที่ใจ่อะมันความชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อ่า
ใช่เราเรารู้สึกว่ามันมันชอบมีความชอบอยู่
เร็ว
งานมอเตอร์ไซค์จ้างได้เลย
จ้างได้ค่ะจ้างได้อย่างนี้วันนี้แหละค่ะเนี่ย ND Rubber นะคะนี่ค่ะ
แล้วเวลาขี่มอเตอร์ไซค์มันคันใหญ่ๆคัน
ปกติขับเร็วไหม
ค่ะ
ใหญ่ๆอะไรเงี้ยเราต้องแต่งตัวจัดเต็มไหมแบบว่าให้สมขาไหม
อ๋อ
เครื่องมืออุปกรณ์
สาวฮาร์เลย์หน่อยนะ
อ๋อเครื่องมือคือจริงๆหลักๆก็คือต้องใส่กางเกงขายาวเพราะท่อมันร้อนมาก
อ่า
คือขาสั้นนี่ไม่ได้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นรอย
เดี๋ยวไปลอย
ใช่ค่ะใช่ใช่เพราะว่ามันร้อนมากๆเลยเวลาแบบว่าขับแป๊บเดียวมันก็คือเครื่องมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออาจจะต้องใส่กางเกงขายาวคือจริงๆหนูว่าการแต่งตัวของของ biker อะมันไม่ใช่ว่าเราแต่งเท่อะไรหรอกมัน safety อะเพราะจริงๆมันต้อง
อ่า
safety ทุกจุดเลยทั้งเสื้อทั้งแบบว่าถุงมืออะไรต่างๆพอรถมันคันใหญ่ด้วยค่ะ
ไม่งั้นจะเป็นเอ่อผู้สาวขาลอก
ใช่บางทีแบบมัน
ขาลอก
ขาลายขาลาย
มันไม่คาดคิดไงแม่บางทีเหมือนช่วงแรกๆก็เหมือนกันช่วงแรกที่เราขับไปอย่างเงี้ยค่ะก็มีล้มมีอะไรบ้างใช่
เออค่ายไม่ห้ามเหรอคะแบบเผื่อมีอันตรายเผื่ออะไรเอออาจจะกระทบงาน
ค่ะ อ๋อ แกก็เป็นห่วงแต่ว่าแกก็ไม่ได้ห้ามแบบว่าไม่ได้ห้ามขับเลยนะแต่ก็อาจจะแบบว่าอ่าก็ก็แบบว่าให้ระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเราไม่ได้เป็นสายซิ่งอะไรขนาดนั้นเราก็จะนานๆขับทีค่ะไม่ได้ขับไกลมากก็บางทีก็อยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคิวงานที่รับไว้แบบพันกว่าคิวมันจะ
เนาะ
โอ้พัน
มันจะ
พันกว่าคิว
กว่ากิโล
เออมันจะแบบกระทบอย่างนี้ไงลำไย
อ๋อค่ะก็ระวังตัวค่ะ
ก็แซวผู้สาวใส่ชุดแบบเซ็กซี่น่ะว่ายน้ำน่ะนะรูปนั้นน่ะ
อ๋อทะเลใช่ไหม
เออเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
อ๋อไปทะเลค่ะวันนั้นพอดีว่าไปเล่นอ่ามีงานที่ภูเก็ตกับสมุยสองสองที่ติดก็คือไปทะเลแล้วก็มีเวลาว่างช่วงนั้นพอดีพอดีไปถึงเร็วก็เลยได้โอกาสเหมาะๆค่ะ
ถ้าโพสก็ค่อนข้างแซ่บมากเอ
แซ่บ
<laughs> ใช่ค่ะ
อบ้านท้ายแล้ว
ไอจีไหม้ไปแล้วเขาบอก
ใช่ เอาไม่เลยเหรอคะแม่โอ้
อ่า
ไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปลุก
ค่ะจะมีอีกไหมคะแบบ combo combo set
<laughs> ก็ อาจจะมีค่ะถ้าได้ไปทะเลค่ะใช่
อันนี้คือเซ็กซี่ที่สุดที่เคยใส่มาหรือยัง
หนูว่า ก็ประมาณนี้นะคะใช่เวลาไปทะเลก็จะไม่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 น่าจะมีเกินนี้แล้ว <laughs> มันน่าจะสุดๆแล้ว
โพสโพสอย่างนี้มีมีใครห่วงไหมคะเนี่ย
อ๋อตอนนี้โสดค่ะไม่มีใครห่วง
เออ
อ่ะหัวใจกระชุ่มกระชวยไหมคะตอนนี้อย่างอย่างที่คุณบอก
ค่ะ ก็ตอนนี้โอเคค่ะทุกอย่างโอเคเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราได้เต็มที่กับการทำงานมากขึ้นแล้วก็มีเวลาในเรื่องของการแบบทำงานมากขึ้นด้วยใช่ค่ะก็โอเค
หมายความว่าโสดสนิทอย่างเงี้ยเหรอคะ
โสดค่ะโสดสนิทค่ะตอนนี้
จีบได้ไหมคะ
ก็ลองดูค่ะ
แบบไหนคะแบบ
แบบไหนแบบไหนถึงจะเปิดใจ
อ่ะ อันนี้
เออหนูไม่ได้ปิดใจแล้วก็ไม่ได้คือไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดอะค่ะมันหนูคิดว่าแบบคือเราไม่ได้ใฝ่หาตอนนี้แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นคือถ้ามันจะมามันก็คงมาเองแต่ว่าเราก็ไม่ได้จะแบบว่าจะไปใฝ่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรื่อยๆดีกว่าเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าตอนนี้โอเคแล้ว
ไม่ คิวงานเราเยอะเรามีเรามีเวลาใฝ่หา
โอ้ว่างตอนไหนนะคะ
นั่นน่ะสิแม่มันก็ไม่ได้มีเวลาใฝ่หาไงก็ปล่อยเป็นปล่อยมันไปตามกาลเวลาดีกว่าว่าตอนนี้ก็โอเคค่ะ
ใฝ่หาความรักไหม โอ้โห เออ
ด้วยความที่งานแน่นๆแบบนี้มันมีผลกับการที่จะมีความรักไหมลำไยเพราะว่าเวลาน่าจะแบบ
อืม
ไม่มีเลย
ค่ะ ก็อาจจะต้อง ไม่หนูก็ไม่แน่ใจก็อาจจะต้องรอดูว่าตอนนี้ถ้าเกิดคนที่เข้ามาก็อาจจะต้องเป็นคนที่เขาเข้าใจในการทำงานเราแล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนละสายงานเนี่ยก็ต้องดูเรื่องของเวลาเพราะมันก็น่าจะไม่ตรงกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยว
เราเหงาไหมลูก
ไม่นะคะเพราะเพื่อนๆก็มี เยอะอยู่ใช่
อ่าใช้เพื่อน
ไม่เวลาเหงา
เออมีเพื่อน
ใช่
ไม่มีเวลาเหงาเลย
แก้เหงาไปก่อน
ไม่มีเวลาเหงาเลยงานทำงานไม่มีเวลาเหงาเลยอาจารย์
มีคน
เติมตารางงานให้เต็มที่
มีคนฝากถามค่ะว่าถ้าสาวหล่อเปิดใจไหมคะสาวหล่อ
ไม่อ๋อไม่ปิดกั้นค่ะ
ว้า
อ่า
จริงๆคือไม่ได้หมดเลยเพราะว่าจริงๆหนูไม่ได้ปิดกั้นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ค่ะ
แสดงว่าเรารู้สึกว่าแบบขอแค่คนที่คุยเข้าใจใช่ไหมเพศไหนก็ได้
ใช่ใช่ใช่ค่ะได้หมดใช่
ค่ะแต่วันนี้นอนนอนนอนหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
ได้นอนใช่ไหม
<laughs> นอนอันนี้นอนเต็มที่ฝันด้วย
ฝันว่า
ฝัน ฝันจำไม่ได้มันแบบ
ทำงาน ฝันว่าทำงาน
มัน ฝันว่ามันแป๊บเดียวอ่ะแบบฝันปุ๊บแล้วตื่นเลยแต่จำได้ว่าฝัน
อ๋อ
ยังอยู่ยังไงชั่วโมงนึงอ่ะ
ตอนนี้เออชีวิต
<laughs> อืม
อ๋องไหมตอนแบบพอเรานอนน้อย
วันนี้ไม่ค่ะแต่ถ้าวันไหนที่แบบว่าวันไหนที่เราพยายามนอนแล้วไม่หลับอันเนี้ยจะมีอองบ้างแต่ว่าวันเนี้ยคือแบบเหมือนเราง่วงปุ๊บแล้วก็หลับไปเลยแต่เหมือนกับหลับน้อยแต่ว่าได้หลับสนิทมันก็แบบรู้สึกตื่นมาก็ไม่ไม่ไม่ ไม่เพลียค่ะ
เรานอนน้อยเรา boost energy ตัวเองยังไงให้
ๆเออให้มัน
ใส่อ่ะ
อืม
energy ไม่ drop
ก็ระหว่างวันเหรอคะก็ อาจจะต้องใช้เครื่องดื่มช่วย
เออ
ด้วยค่ะค่ะแล้ว
โดบเหรอ
มี
แล้วอาจจะมีบ้างใช่
มีมี moment ที่แบบว่าตื่นมาแล้วแบบว่าเฮ้ยไม่อยากทำงานที่แบบว่านี่ฉันขอพักขี้เกียจอะไรเงี้ย
ถ้าไม่อยากทำงานยังไม่มีนะคะแต่จะมีแบบช่วงง่วงอะไรเงี้ยช่วงแบบขออีกสักห้านาทีอย่างเงี้ยมีอยู่เลื่อนนาฬิกาปลุกอะไรเงี้ยค่ะมีบ้างแต่ว่าถ้าเกิดแบบโอ๊ยไม่อยากไปเลยอ่ะยังไม่มีใช่
พอเราทำงานทุกวันแบบเนี้ยความเคยชินเนาะวันไหนที่แบบไม่ได้ทำงานหรือหยุดพักเนี้ยมันยังไงอาการมันเป็นยังไงเล่าสิ
ค่ะ มันก็ happy ดีค่ะแม่
เอาเหรอ
มันมันก็มันก็แบบได้ไปนู่นไปนี่ไงแบบว่าหนึ่งวันอะไรเงี้ยไปเดินตลาดบ้างไปขับมอเตอร์ไซค์ไปไปเอิงเอยไปเรียนแบบนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างเดือนนี้ก็ไม่ได้แน่นมากจะมีแบบว่าวันละหนึ่งงานด้วยอะค่ะถ้าเกิดไม่มีอะไรกลางวันเนี้ยหนูก็จะแบบไปเรียนอันนู้นอันนี้เพิ่มเติมที่เราอยากทำอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่นอนก่อนเหรอลูกไม่นอน
นอนกลางคืนค่ะนอนกลางคืนใช่
ถ้าตื่นไปเรียนยิง
ยิงปืน
อ๋อใช่ค่ะ
ปืน
อันนี้
อันนี้
อันนี้โปรเจกต์อะไรยังไงคะ
คือไป
อ๋อไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรค่ะก็คือไปปกติหนูก็จะไปเรียนเรียนอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนอ่าลองเหมือนลองไปสมัครกับครูฝึกคนใหม่ค่ะที่แบบว่าพอดีว่ามันมียิง ad ขึ้นมาแล้วเราดูว่าเวลามันตรงพอดีครูเขายิง ad ขึ้นมาเราก็เอ้ยเวลาตรงแล้วมันมีแบบว่าคอร์สที่เราอยากเรียนเพิ่มเติมอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบสมัครเรียนไปแล้วเป็นคอร์สที่แบบว่าเป็นคอร์สแบบทั้งวันอ่ะมันก็เลยแบบว่าเป็นภาพที่ออกมาแบบวิดีโอค่อนข้างยาวที่เราลงไปอะไรเงี้ย
สำสำเร็จไหมแม่นไหมความแม่นของเรา
ก็แม่นบ้างไม่แม่นบ้าง ก็ครูฝึกบอกว่าเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็เวลาที่เราเอาปืนไปข้างหลังเราจะได้ปีนต้นไม้สะดวกครูบอกแล้วหนูก็เลยถามครูแล้วเราจะปีนต้นไม้ทำไม
ปีทำไม
<laughs> เราปีนทำไม
เออ
แล้วก็มีท่านอนหรืออะไรเงี้ยหนูก็เลยถามว่า
นอนทำไม
นอนทำไม
ทำไมเราสนใจยิงปืนนะคะเพราะกิจกรรมมี
ยิงปืน
ค่ะ
เยอะมากเลยแต่เรื่องยิงปืน
ค่ะ ก็ตอนตั้งแต่สมัยคบกับพี่ปุ้ยก็ยิงยิงด้วยกันค่ะแล้วพอเหมือนคือเราก็พอเริ่มยิงเราก็รู้สึกว่าเราชอบด้วย
อ๋อ
แล้วตอนนี้เราก็พอมีเวลาเราก็อยากจะไปเรียนอะไรเงี้ยค่ะใช่
ฝึกสมาธิอีกด้วยใช่ไหมเป็นการฝึกสมาธิ
ไปเรียนเพิ่ม ใช่ค่ะ ใช่เพราะพอเราเริ่มยิงปุ๊บเรารู้สึกว่าเราชอบ เราแบบรู้สึกว่ามันก็ได้ฝึกแบบความนิ่ง ฝึกสมาธิอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะแล้วก็
รู้แต่ลีลาได้มากเลยนะ
ใช่
เอาไว้ป้องกันตัวด้วยอะไรเงี้ย
เอาไว้เอาไว้ป้องกันตัวด้วย
ไว้ป้องกันตัวด้วย
ก็เผื่อแบบอะไรเงี้ยเรียนไว้เป็นความรู้ติดตัวอะไรเงี้ยค่ะใช่
แล้วรอบนี้พี่ปุ้ยเขาไปเรียนด้วยไหม
อะไรนะคะ
รอบนี้พี่ปุ้ยเขาไปเรียนด้วยเรียน
รอบนี้พี่ปุ้ยไม่ได้ไปเรียนแต่ว่าพี่ปุ้ยเป็นคนอ่าติดต่อครูให้ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
เหมือนเขาก็อยากให้เราแบบฝึกการป้องกันตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ตั้งแต่แรกเลยเขาก็เหมือนอ่าเป็นคนแบบพาเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนแบบว่าเหมือนเหมือนเขาเองก็ไปด้วยเขาไปเรียนก่อน แล้วก็ตอนนั้นก็เหมือนชวนเราไปเรียนด้วยพอหนูไปเรียนปุ๊บหนูรู้สึกว่าเราชอบ แล้วก็หาเวลาไปอันนี้ไปบ่อยกว่าเขาแหละ
อันนี้ตอนนี้ทุกคนเริ่มกลัวลำไยแล้วไม่กล้าทำอะไรหนูแน่นอน
ใช่ มันเป็นชีวิตจริงมันไม่ได้ขนาดนั้นนี่อันนั้นแบบครูอ่ะครูบอกให้ทำอันนี้อันนี้ไงแล้วก็ทำตามครูไง
อ๋อ
อันนี้ตืดอันนี้อันนี้อะไรเงี้ย
หรือว่ารอละครบู
อ่ะค่ะค่ะ
ไหวไหวไหม
หนูชอบดูหนังบูมากเลยหนูชอบพี่จาพนม
เออ
พี่เชื่อไหมว่าตอนที่ต้มยำกุ้งฉายอ่ะตอนนั้นหนูเด็กลงหนังพาต้าแม่หนูพาไปดูห้ารอบอ่ะ
เออ
พาไปดูต้มยำกุ้งในโรงห้ารอบแม่หนูชอบพี่จาพนมมาก
เลิศ
ต่อไป Mission Impossible ภาคหน้า
โทนี่จา อะไรนะ
Mission Impossible ทอมครูซเนี่ย
Mission Impossible ภาคหน้า
ทอมแองเจลิน่า
โอ้โอ้โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็แคมเปญนี้นะครับเราก็ต้องขอบคุณคุณลำไยนะครับที่มาเป็น brand ambassador ให้กับทาง ND Rubber ก็เราจะมีเพลงแล้วก็มี MV นะครับซึ่งจะสื่อสารให้กับผู้บริโภคเนี่ยรู้จักแบรนด์เรามากขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกว่าเอกลักษณ์คุณลำไยที่เป็นคนทุ่มเททำงานเนี่ยแล้วก็เป็นนักร้องที่มีคุณภาพเนี่ยก็จะสื่อสารถึงแบรนด์ที่มีสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ทุ่มเททำงานเหมือนคุณลำไยครับ
อันนี้คือคือเป็น music marketing ของทางแบรนด์เรา
ใช่ครับ ก็จะเป็น Music Marketing ซึ่งต้องบอกว่าเป็นน่าจะเป็นการทำ Music Marketing ครั้งแรกของแบรนด์ยางรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยครับ
ทำไมถึงเลือกลำไยนะคะเมื่อกี้เห็นบอกว่าเหตุผลก็คือตอบโจทย์หลายอย่าง
เอ่ออย่างที่เรียนนะครับว่าเราเราเพ่งเล็งว่าเอกลักษณ์ของ brand ambassador กับเอกลักษณ์ของแบรนด์เนี่ยมันต้องเหมือนกัน ซึ่งคุณลำไยเนี่ยความชัดเจนก็คือเป็นนักร้องเป็น entertainer ที่มีคุณภาพมีความทันสมัย แล้วก็ทุ่มเททำงานนะครับ เพราะนั้นเราเนี่ยต้องการสื่อสารถึงผู้บริโภคว่าเราเนี่ยทุ่มเททำงานเพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพนะครับ เพื่อไปถึงมือผู้บริโภคอย่างแท้จริงครับ
อย่างการเลือกทำ เอ็ม วี อย่างนี้ค่ะ อันนี้คือเราเรามุ่งหวังยังไงคะกับกับ เอ็ม วี ตัวนี้
เอ่อผมคิดว่ามันเป็นการสื่อสารทุกวันนี้โลกโซเชียลเป็นสิ่งสำคัญในการทำการสื่อสารนะครับ แล้วก็ music หรือดนตรีเนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่ในจิตใจของคนทุกคนนะครับ เพราะนั้นการใช้ MV หรือใช้ดนตรีเนี่ยใช้เสียงเพลงเนี่ยกับนักร้องระดับคุณลำไยมาเล่นเนี่ยผมก็เชื่อว่าจะทำให้คนเนี่ยรับรู้ได้เร็วขึ้น แล้วก็รู้จักแบรนด์เราได้เร็วขึ้นครับ
ถามความรู้สึก
ลำไยล่ะคะ
brand ambassador
ค่ะ
โปรเจกต์นี้
ค่ะลูกอ่าเป็นยังไงบ้างในตำแหน่งในฐานะนี้
ค่ะก็ดีใจที่ทางแบรนด์เลือกตัวน้องใหญ่นะคะเป็น brand ambassador ค่ะวันนี้ก็จะทำงานให้เต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าตัวเราเองก็ตรงกับ character ของแบรนด์ด้วยด้วยความที่ว่าเรามีความอดทนในการทำงานเราแบบว่ายืนหยัดทำงานเหมือนกับยางที่แบบมันมีความแข็งแรงอดทนทนทานค่ะ
คนเหรอ ค่ะ
เอาวันนี้มีการถ่าย เอ็ม วี ด้วยเป็นไงคะเต้นเต้นเซ็กซี่เหมือนเดิม
ค่ะ ว่าก็จะเป็นเพลงแนวเต้นค่ะแล้วก็จะเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาเพื่ออ่าแบรนด์โดยเฉพาะเลยก็คือจะมีชื่อของแบรนด์อยู่ในนั้นด้วยแล้วก็อ่าสื่อถึงในใน เอ็ม วี นะคะจะสื่อถึง เอ็น ดี ก็คือจะตีโจทย์เป็นเหมือนเด็ก N ที่ Entertain ดีตอบโจทย์ลูกค้าทุกกลุ่มเป้าหมายค่ะก็คือจะตีโจทย์ไปไปแบบนี้ว่าพร้อมที่จะ
เออ
N ลูกค้าพร้อมที่จะให้รับอ่าบริการลูกค้าอย่างเต็มที่ประมาณนี้ค่ะ
อ่า
ก็เลยมาแอดการ์ดเลย
พูดถึง story
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ story ในเรื่องเกี่ยวกับบาร์โฮสเกี่ยวกับ
ก็เป็นเหมือน entertainer อย่างเงี้ยค่ะเป็น entertain อ่า
อ่า
เอ็น ดี มันเหมือนกับอ่าเล่นคำแบบเล่นเล่นคำของแบรนด์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งแน่นอนท่าเต้นก็คือเต็มที่
ท่าเต้นก็จะเป็นใช่ค่ะท่าเต้นจะเป็นแนวแบบน่ารักน่ารัก
แซ่บ อ่า
ค่ะ เน้นจำง่ายค่ะ
มาร่วมงานกับฮาร์เลย์ด้วยในใน เอ็ม วี นี้
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะก็พี่ฮาเล่ก็หนึ่งเลยคือชื่อฮาเล่ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งก็ตรงกับเพลงของเราแล้วก็ตรงกับอ่าสินค้าของเราด้วยค่ะแล้วก็ใน
อ่า อ่า
เอ็ม วี ก็จะมีการขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ให้เห็นอ่ายางของเราว่าทนทานยังไงแล้วก็ตีของคำว่า เอ็น ดี เข้าไปอีกเพื่อแบบว่าให้อ่าตีตีเขาเรียกว่าตีความหมายของคำว่าเอ็น
อ่า
ดี เพิ่มเข้าไปอีกด้วยค่ะ
ลำไยคาดหวังยังไงบ้างที่จะทำให้แบรนด์แบบปังเปรี้ยงป้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยชื่อของลำไยเนาะมันแบบ impact อะไรเงี้ยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็งานนี้ก็ทำให้เต็มที่ค่ะก็เพลงนี้หนูเชื่อว่าตัวหนูเองอ่ะเวลาที่เราจะจำอะไรได้ส่วนมากเราจะจำจากเพลงคือถ้าเราได้ยินเพลงบ่อยๆมันก็จะหลอนหูแล้วมันจะจำไปได้เองบางทีเนี่ยลูกค้าที่ใช้อ่ายางของ เอ็น ดี อยู่เนี่ยบางทีใช้อยู่แต่อาจจะแบบว่าไม่ได้แบบว่าทราบว่าเป็นของแบรนด์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า
อาจจะ อาจจะต้องมามาตีโจทย์ตรงนี้เพิ่มขึ้นพอหลังจาก เอ็ม วี ออกไปอาจจะแบบว่าเออได้ได้แบบได้ซึมซับของชื่อแบรนด์เข้าไปด้วยค่ะ
อืม
ตอนไหนคะ
ค่ะ
จะได้ฟังตอนไหนมิวสิกวิดีโอ
จะได้ฟังเมื่อไหร่คะ
ก็ตัว เอ็ม วี หลังจากถ่ายทำวันนี้เสร็จนะครับ ตัดต่ออะไรเรียบร้อย ผมคิดว่าช่วงต้นเดือนกรกฎาคมครับ ก็จะออก
อ๋อก็ใกล้แล้ว
ครับ ใกล้แล้วครับ
อ่ะฝากค่ะท่านผู้บริหาร
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ฝากถึงพี่พี่พี่สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
ฝากแบรนด์
ก็ยังไงก็ช่วยสนับสนุนแบรนด์ แล้วก็อยากจะบอกถึงผู้บริโภคทุกคนนะครับว่าผมในฐานะของผู้บริหารนะครับ แล้วก็แบรนด์ ND Rubber รวมถึงทั้งคุณลำไยเองเนี่ย ก็จะทำทั้งสินค้าที่มีคุณภาพ เพลงที่มีคุณภาพ
ค่ะ
ให้กับผู้บริโภคทุกคนครับ
ลำไยทิ้งท้ายหน่อยลูกในฐานะ brand ambassador เนาะ
ค่ะก็ในฐานะที่เป็น brand ambassador คนแรกนะของแบรนด์ก็ขอบคุณทางแบรนด์ที่เลือกน้องลำไยนะคะแล้วก็วันนี้หนูจะทำงานให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ฝากแฟนๆด้วยนะคะใครที่เป็นสายมอเตอร์ไซค์ก็น้องลำไยเองก็ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ด้วยก็อยากให้ทุกคนนะคะเลือกยางที่มีคุณภาพยางที่ดีเพราะว่าชีวิตเราอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันเนี่ยเราต้องสิ่งที่สำคัญที่สุดคือยางนะคะก็
ใช่ครับ
ฝากตรงนี้ไว้ด้วยค่ะ